จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลำโพงแสนรักของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขาดเป็นรู มาแล้วครับอยู่ของ Big It Me i am C เอ็ม วันนี้ผม i am C วันนี้เคยวันนี้ผมจะมาซ่อมลำโพง ใช่ในช่วง i am C Upgrade ซ่อมลำโพงอีกแล้ว จากคลิปที่แล้วที่เราได้ดัดแปลงจากลำโพงเบสไอ้จากลำโพงเสียงกลางแปดนิ้วให้กลายเป็นลำโพงเบสแปดนิ้วนะผม ซึ่งก็เสียงดีดีมากๆเลยสำหรับผมผมว่าผมชอบนะเสียงดีกว่าเดิมเยอะ แล้ววันนี้ปัญหาของผมก็คือนี่ครับตัวนี้คือดอก ดอก Diamond นะผมดอกลำโพง Diamond คือถ้าคนที่เล่นลำโพงจะรู้กันว่ามันแพงมากดอก Diamond ตัวของ M เอ็ม สามหนึ่งหก แพงอยู่อะหมื่นกว่าบาทผมเห็นแล้วทุกวันนี้ราคาก็หมื่นกว่าบาทอยู่นะ ราคาก็แพงอะแพงอยู่แต่ตัวนี้มันเก่าแล้วอันนี้น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันเก่า ถ้าเทียบก็คือประมาณนี้ ของบ้านผมมันจะมีพวกนี่คริสตัลพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็ราคาพอๆกันอ่ะผมคือผม คือเรื่องอย่างนี้ อ่ะ นี่ตอนนั้นเนี้ยมีคนอ่ะขันขันไขควงอยู่ผมขันไขควงอยู่ฟึบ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  ใช่ครับตามภาพเลย มันขาดเป็นรู นี่ดูนี่คุณเห็นไหม รูหน่อยเดียว นี่ตรงนี้ เห็นไหม เป็นรู นะก็คือมันเป็นรูแบบรูโหว่เลยสามารถเห็นไหมผมเราแยกไขควงไว้ได้นะ ผมไม่อยากเปลี่ยนขอบยางเพราะว่าขอบยางนี้มันเป็นขอบยางมันจะมีโลโก้ของมันเห็นไหม มันจะมีโลโก้เอ่อเห็นไหม อันนี้เป็นขอบของดอกคริสตัลตัวเก่าที่มันขาดแล้วผม วิธีทำก็คือเราจะหาอะไรจากดอกลำโพงที่ขาดขาดแล้วอันนี้คือขอบที่ขาดขาดแล้วผม มันมันขาดแล้วเหมือนกันเหมือนพวกนี้แหละแต่พวกนี้มันแบบราคามันไม่ได้แพงกันมากแล้วก็แบบว่า คุณภาพคุณดูดิอันนี้คือของคริสตัลแล้วเนี่ย ก็เฉยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอะ เราไว้ใช้กรรไกร นี่ เราจะวัดขนาดนะผมของผมผมว่าน่าจะใช้ประมาณนิดเดียวพอ เราจะไม่ซ่อมทั้งหมดนะผมเราจะซ่อมแค่นิดเดียว ปะจากด้านในเอา นี่ ประมาณนี้เห็นไหม ได้เป็นโค้งๆอันนี้เป็นขอบยางนะผม ย้ำก่อนว่าเป็นขอบยาง บางตัวมันจะเป็นขอบโฟมขอบผ้าขอบอะไรพวกนี้มันจะมีแบบหลายๆแบบนะผมคุณต้องเลือกเอา ผมก็จะตัดขอบขอบออก เหลือไว้แต่ตัวโค้งๆของมันนะผมเหมือนยางเอาจริงหายางอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้ามีถ้าเจอถ้าหายางได้นะ นะมีสองวิธีหนึ่ง ครอบไปข้างบนเลย นี่อย่างนี้ก็ได้ นี่ครอบอย่างนี้มันก็จะไม่สวยกับอีกวิธีหนึ่งอันนี้จะสวย ลำโพงก็จะไม่เสียแล้วไม่ก็ลำโพงก็จะไม่เสียนี่หน้าตาไปใส่ด้านใน ยัดจากด้านในไว้ มันก็จะ ไม่ไม่แบบว่าเรียกไงทำให้ลำโพงดูน่าเกลียดอ่ะ ก็เนียนสนิทเหมือนเดิมอ่ะนึกออกไหมก็จะแบบเอ้ยไม่ได้ซ่อมมาเงี้ย ดูออกยากหน่อย นี่ใส่ดู อ่ะอันนี้กรณีที่อยู่ข้างในนะครับผม คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า รูมันก็จะลดลง ไม่ใช่ลดลงอะหายเลย เห็นไหม มันจะมีรูเล็กๆหน่อยนึงแต่ตรงนี้ใช้กาวดำอุดได้นะผมแล้วก็เอากาวดำทาก็ได้ นะ เพราะกาวดำมันเป็นยางอยู่แล้ว เริ่มทำกันเลย อย่างแรกก็เอากาวดำชโลมตรงจุดนั้นก่อน จุดที่มันเป็นรู เราจะใส่เข้าไปข้างในนะผมใส่เข้าไปข้างในตัวดอกครับผม ประมาณนี้ก็ได้ นิดหน่อย นะ แล้วก็ ใช้ตัวของ สำลีหรืออะไรก็ได้จริงๆใช้นิ้วก็ได้นะถ้ามันใหญ่พอแต่อันนี้มันเล็กไง มันเล็กมันแบบว่าค่อนข้างที่จะยากหน่อยเอาไขควงก็ได้ไขควงก็ได้ ไขควงแล้วเกลี่ยกาวมันเสมอกันนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วก็ใช้นี่ขอบยางที่เราตัดมาเมื่อกี้ผม ใส่ลงไปแล้ว ใส่ลงไปแล้วก็เอาไขควงกดลงไปนะผม นี่ ด้านหน้ามันจะมีกาวแซมๆซึมๆมาหน่อยหนึ่งนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ทำการเอาไขควงเนี่ยกดกาวกลับไปก็ได้ กาวกลับแล้วก็อาจจะกาวมาทาทาหน่อย ทาทาเกลี่ยๆเกลี่ยๆให้มันแบบเนียนๆนะ ไอ้กาวนี้ถ้าทาอย่างเมื่อกี้ผมใส่เยอะนะผมใส่เยอะเพราะว่ามัน ต้องการความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยก็ อาจใช้เวลานานหน่อยแต่ก็โอเคถือว่ารับได้ อ่ะ คุณเห็นยังมันจะเป็นแบบนี่เห็นไหมข้างในมันจะเป็นรอยๆ เดี๋ยวผมไม่เห็นผมขึ้นวงชี้ให้ดูก็ได้ นั่นแหละ เราก็จะทิ้งไว้ครับผม เหมือนเดิมครับ ตัดไปตอนที่มันแห้งเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ก็ เพิ่มเติมนิดนึงผมทากาวเพิ่มตรงนี้จริงๆบางทีไม่ต้องทาก็ได้ครับผมแต่ที่ผมทานี่เพราะว่าเหมือนสีมัน มันแบบมันมันแตกลายงานมันลอกๆหน่อยๆนะก็เลยทา ทาไปแปะแปะไปที่นี่หน่อยนะประมาณนี้ อัปเดตให้ดูนะตอนนี้ก็ไม่มีรูละ เดี๋ยวรอกาวแห้งโอเค รออีกสามสิบนาที เจอกันครับ โอเคผมตอนนี้กาวมันก็แห้งแล้วนะ นี่ น้ำทาเพิ่มตรงนี้ข้างๆหน่อยนึงแล้วก็ข้างในเรียบร้อยแห้งแล้ว ทดสอบลำโพงดูดีกว่าล้วน อาจจะปิดเสียงแหลมนะผม แล้วเปิดเสียงกลางละเสียงกลางก็คือเบสแหละเพราะมันเขียนเบส
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to
อันนี้รอยกาวนะผมไม่มีอะไรอันนี้รอยกาวไม่ได้ขาด
as you fade away. As you fade away.
โอเคครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างงานได้ เอามาดีกว่า ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์งานที่ต่อไปสำหรับคลิปหน้าไปสุดครับ นะก็เนี่ย ดู
Turn up. Let's let's go.